เริ่มจากการใส่โยเกิร์ตนะคะรสธรรมชาติไป ใช้โยลินดาหรือบัลแกเรียก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ครึ่งถ้วยตวงจะอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่นก็ได้ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ1ช้อนชา ทุกอย่างให้เข้ากัน แป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาค่ะ ตัวนี้คือถ้านวดเยอะหน่อย ก็คือนวดมือได้สบายๆ ถ้านวดมือเยอะหน่อย ก็เขาก็จะออกมานุ่มนาน แต่ว่า ถ้าสมมุติว่าใครมีกำลังน้อย นวดน้อยก็ออกมานุ่ม แต่ว่านุ่มไม่นาน แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 2ถ้วยตวงแล้วนะ เดี๋ยวขอดูเนื้อแป้งเป็นหลักนะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะ แค่1ช้อนชาเท่านั้น เกลือค่ะ ครึ่งช้อนชา อุ๊ยตายโหง มีนาใส่เกลือไปกับยีสต์ เดี๋ยวมันจะไม่ทำงาน อ่ะ เราก็จะนวดนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเท่านั้นเอง เสร็จ ไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มนะ นวดแค่ให้พอเข้ากัน จริงๆตัวนี้นวดมือได้ แต่ว่า มีนาขี้เกียจ ก็เลยนวดเครื่องนะคะ <coughs> นวดแป๊บเดียว นวดแป๊บเดียว นวดแค่ให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน แป้งจะนุ่มๆนะ ติดมือ เดี๋ยวเรามานวดต่อนะคะ ที่ <coughs> โต๊ะ เดี๋ยวมีนานวดมือให้ดู นวดเครื่องเนี่ยค่ะ ก็นวดไปค่ะ นวดแค่ พอให้เขาเข้ากัน สรุปแป้งให้นะคะ เหมือนเดิมตอนท้ายนะ จริงๆแล้วอะแบบเนี้ยใช้ได้นะ แต่ว่า อ่ะ เดี๋ยวนวดให้เพิ่ม แป้งมันจะนุ่มๆค่ะ จะให้แข็งกว่านี้ก็ได้ แป้งนะคะ <coughs> แป้งนะคะ 2 ถ้วยตวงกับอีก 2 ช้อนโต๊ะ เพิ่มมากกว่านี้ได้ แล้วแต่เลย เพราะว่าลักษณะการตวงแป้งของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากัน ไม่ได้ชั่งให้นะตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้มันกะแป้งได้ไงคะ แค่นี้เอง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแป้งไม่แข็ง แป้งจะนุ่มๆ แต่ว่าไม่ติดมือไม่ติดโต๊ะ นี่แบบนี้ เห็นไหมคะ แป้งจะนุ่มๆ แป้งไม่ติดมือนะคะ ไม่ติดโต๊ะเท่านั้นเอง อ่ะ เรียบร้อย ต้องใส่โยเกิร์ตนะสูตรนี้ เป็นสูตรของสะใภ้ใหญ่เขามา ไปทานบ้านเขามา นุ่มเหลือเกิน ก็เลยเอามาทำให้ดู อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า ลืม ไปตลาดมา นะคะ ตัดเป็นก้อนๆเท่านั้นเอง อ่ะ ง่ายๆ โรยแป้งนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัด เห็นไหม ไม่มีอะไรในกอไผ่ อยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ ก็ตัดได้เลย อ่ะ คราวนี้มีนาแบ่งเป็น6ก้อนนะคะ เราจะแบ่งเป็น6ก้อน จะ6หรือ5ก้อนก็ได้ มันอยู่ที่ก้อนที่เราอยากได้ เห็นไหมคะ แบบนี้ แค่นี้ค่ะ สิ่งสำคัญมาอยู่ตรงนี้ เราจะเอาผ้าเนี่ยค่ะ มา1อัน แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะโรยแป้งไปบนผ้า ผ้าขาวบางผ้าอะไรก็ได้ เนี่ย เพราะเราจะพักแป้งบนนี้ มันจะได้ไม่ติด เอาตัวนี้ค่ะมา วาง กด ให้แบน เป็นรูปทรง และขนาดที่เราต้องการ เดี๋ยวเราจะพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะ ตัวนี้สำคัญมากนะ ก็คือก็จะวางแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุมไว้อย่างนี้แหละค่ะ พักแป้งนะคะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า ก็คือเขาจะพองขนาดเนี้ย จะครึ่งชั่วโมง จะ10นาที จะ20นาทีก็ว่ากันไป พอเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่านะคะ เวลาเราจะเอาขนมปังเนี่ย เราจับช้อนแบบนี้ แล้วเราก็พลิก เราจะได้แบบนี้ ไปค่ะ กระทะนะคะ ตัวนี้เห็นไหมมีนาใช้กระทะ20เซนนะ อ่ะ ไฟค่ะเป็นไฟกลาง ค่อนข้างไปทางอ่อน กลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ใส่ไม่ทาอะไรเลยนะ แต่ว่ามันร่อนเห็นไหม <laughs> มันร่อน มันร่อน ไม่ทาอะไรเลยนะคะ ใส่แป้งลงไปและใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะแบบนี้ ปิดฝา แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพอข้างล่างเนี่ยนะคะเขาเหลืองสุกนะ มันจะแซะได้ค่ะ แต่ว่าถ้าข้างล่างเนี่ยยังไม่เหลืองสุกมันจะแซะไม่ได้เพราะมีนาเติมน้ำตอนนี้มีนาใช้เทคนิคการเติมน้ำเพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยค่ะ เราจะได้เปลือกที่นุ่มหนึบข้างในนุ่ม มันจะไม่เหมือน English Muffin ก็คือข้างนอกนุ่มข้างในนุ่มไม่ใช่ ตัวนี้จะใช้เทคนิคแบบจีนนะคะ ก็คือเทคนิคการทำซาลาเปา นึ่งน้ำนั่นเองเห็นไหม คราวนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมมันจะล่อนของมันเอง กลับด้าน จะให้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้เราก็ใส่น้ำต่ออีกหนึ่งรอบ ปิดฝา เห็นตรงเปลือกเขาไหมคะเขาจะมีความด้านเนี่ยมันจะมีความแบบ มันจะมีความเป็นเนื้อสัมผัสเหมือนซาลาเปา ใส่น้ำนะคะ อย่าลืมนะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ปิด ใช้ไฟอ่อนนะ นี่แหละค่ะ เนื้อสัมผัสก็จะแบบ เขาจะนุ่มๆ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เรียบร้อยค่ะ ออกมาก็ได้เป็นแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมีนาจะฉีกให้ดูไปเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ก่อนนะคะ วิธีการเก็บก็คือเนี่ยค่ะ พอเขาอุ่นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวซ้อนหาใส่ในภาชนะที่มีฝาปิดหรือถุงได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดให้สนิทเท่านั้นเอง อย่าให้โดนลม สุกแน่นอนค่ะ ถ้าเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2เท่าก่อนที่เราจะเอามาทา ลูกชายมีนาชอบเอามาทาช็อกโกแลตแบบนี้ มีนาชอบเอาไปจิ้มแกง คือ ทำแซนด์วิชก็อร่อยอ่ะ เขาจะหนึบ เขาจะไม่เหมือนขนมปังทั่วไปค่ะ เปลือกเขาจะหนุบๆ แล้วก็เนื้อในเนี่ยเขาจะนุ่มๆ ใส่พวกเนื้อพะโล้หมูพะโล้อร่อย ลองทำดูนะคะ ใครทำเนื้อพะโล้หมูพะโล้ขายนะ ตัวเนี้ย ก็ทำขายไปคู่กันนะ บอกเลยว่าอร่อยมาก สุดๆอะ ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ตัวนี้เหรอ แช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็ล้างออก เดี๋ยวคนบอกคุณมีนา แล้วคราบราคาคราบแบบว่า คราบไหม้คราบอะไรพวกนี้เดี๋ยวแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่งค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวมีนาล้างให้ดู อ่ะ แช่น้ำไปแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็ออก ไม่ต้องตั้งไฟนะ แช่ไว้แบบเนี้ย นี่ค่ะ อ่ะ วิ่ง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 เสร็จแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ